สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูเกล้าอีกแล้ว ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะคุณครูก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องคำนามมาฝากนักเรียนกันค่ะ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ คำนามนะคะ หมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อของคน สัตว์ พืช สิ่งของ สถานที่ สภาพ อาการ ลักษณะ ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งที่ไม่มีชีวิต และทั้งที่เป็นรูปธรรม และนามธรรมค่ะ ชนิดของคำนามนะคะ แบ่งออกได้เป็นสี่ชนิดด้วยกันค่ะ ได้แก่ คำนามสามัญ หรือสามานยนาม คำนามวิสามัญ หรือวิสามานยนาม ลักษณะนาม และอาการนามค่ะ เรามาดูที่คำนามชนิดแรกกันก่อนนะคะ ก็คือคำนามสามัญ หรือสามานยนามค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือคำนามทั่วไป ก็คือเป็นคำนามที่ไม่เฉพาะเจาะจงนั่นเองค่ะ เช่นคำว่า พ่อ แม่ น้อง พี่ ปู่ ย่า ตา ยาย โรงเรียน สมุด บ้าน พัดลม เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ คำนามวิสามัญ หรือวิสามานยนาม เป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคน สัตว์ หรือสถานที่ค่ะ อย่างเช่นคำว่าประเทศ ถ้าเป็นประเทศเฉยๆเนี่ย จะเป็นคำนามสามัญนะคะ แต่ถ้าเป็นประเทศไทย จะเป็นคำนามวิสามัญทันทีค่ะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นชื่อเฉพาะ มีอยู่ประเทศเดียวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าจังหวัด ถ้าเป็นจังหวัดเฉยๆเนี่ยก็จะเป็นคำนามทั่วไปเช่นกัน แต่ถ้าเป็นจังหวัดอุดรธานี ก็จะเป็นชื่อเฉพาะเจาะจงที่จังหวัดอุดรธานีนั่นเอง ต่อไปนะคะ เรือหางยาวก็เป็นคำนามวิสามัญค่ะ โรงเรียนบ้านวังคางฮูง ถ้าเป็นคำว่าโรงเรียนเฉยๆเนี่ยก็จะไม่เฉพาะเจาะจงใช่ไหมคะ เพราะว่าโรงเรียนในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายเลย แต่ถ้าเจาะจงว่าโรงเรียนบ้านวังคางฮูง ก็จะเป็นคำนามวิสามัญทันทีค่ะ และสุดท้ายนะคะ ครูเกล้าก็จะเป็นชื่อของคุณครูเองนะคะ ซึ่งเป็นชื่อเฉพาะเจาะจงค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะนาม คือคำที่บอกลักษณะของคำนามนะคะ เพื่อแสดงรูปลักษณะ ขนาด ปริมาณของคำนามนั้นๆให้ชัดเจนค่ะ เช่น บ้านนะคะ เราจะใช้คำลักษณะนามว่าหลังค่ะ โต๊ะ เราจะใช้ลักษณะนามคำว่าตัว และแกะที่เห็นวิ่งกันเป็นฝูงเนี่ยนะคะ ถ้าอยู่กันหลายๆตัวเราจะเรียกฝูงค่ะ แต่ถ้าอยู่ตัวเดียวเราใช้คำลักษณะนามคำว่าตัว คนนะคะ ถ้าอยู่หนึ่งคนเราจะใช้คำว่าคน แต่ถ้าอยู่กันหลายๆคนเราจะใช้คำว่ากลุ่มค่ะ สุดท้ายนะคะ อาการนามเป็นกริยาที่แสดงอาการค่ะ เป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมไม่มีรูปร่าง มักจะมีคำว่าการและความนำหน้าค่ะ เช่นคำว่าการพูด การทำงาน การเดิน การนั่ง การนอน ถ้าคำว่าความนะคะ เช่นคำว่าความฝัน ความรัก ความสุข ความดี ความทุกข์ เป็นต้นค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับคำนาม เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากไหมเอ่ย ถ้าไม่ยากนะคะ เราไปลองฝึกสมองลองทดสอบกันดีกว่าค่ะ ข้อแรกนะคะ ข้อใดเป็นความหมายของคำนามค่ะ ข้อนี้นะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้ององู ความหมายของคำนามนะคะ คือคำที่ใช้เรียกชื่อของคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ค่ะ ข้อต่อไป ข้อใดเป็นคำนามทั่วไป ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่ค่ะ รถยนต์ ส่วนข้อขอไข่ คอควาย และงองูนะคะ เป็นคำนามวิสามัญค่ะ ข้อสุดท้าย ปากกาด้ามนี้ราคาแพง คำที่ขีดเส้นใต้เป็นคำนามชนิดใดคะ ข้อที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ คำลักษณะนาม เพราะว่าคำว่าด้ามนะคะ เป็นลักษณะนามของปากกาค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการเรียนเรื่องคำนามและการทำแบบทดสอบย่อย เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนตอบถูกกันทุกข้อไหมเอ่ย ถ้าตอบถูกทุกข้อนะคะ ก็ปรบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็ลองไปทำแบบทดสอบจริง สิบ ข้อ หนึ่งร้อย คะแนนกันดีกว่า ให้นักเรียนนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูในวันนี้ วันหน้านะคะ เราจะพบเจอกับคลิปดีๆอะไรบ้างเนี่ย ต้องติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว คุณครูก็ต้องขอลานักเรียนทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย